ถึงแม้ว่าไทยเนี่ยอาจจะมีการเอ็นเอียงไปซบเครื่องบินรบค่ายตะวันตกก็ตามแต่ แต่ถ้ามองโดยภาพรวมครับ ยังไงมันก็ตัดออกกันไม่ขาด เพราะว่าสวีเดนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าขั้วเดียวกัน พันธมิตรเดียวกัน ซึ่งมองว่าในท้ายที่สุดนะครับ ไทยเนี่ยก็คงมีความสามารถที่จะมีการจัดซื้อเครื่องบินแบบ Gripen อี เอฟ ได้อย่างไม่มีปัญหา ถึงแม้ว่าอาจจะมีการมาแข่งขันกันตัดขาอยู่บ้าง ทางด้านเทคนิคก็ตามแต่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกัน ก็คงเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการทหารในฝั่งของไทย โดยข่าวนี้ครับก็ได้รับการตีแผ่ที่มาจากสื่อนอก ก็ต้องการจะเน้นย้ำว่า กองทัพอากาศไทยนั้นได้ทำการคัดเลือกเครื่องบินอยู่สองแบบ แต่สิ่งที่กองทัพอากาศไทยอยากได้อย่างมากที่สุด แล้วก็มีการให้คะแนนอย่างมากที่สุด นั่นก็คือ Gripen อี เอฟ ซึ่งมันก็เลยทำให้สื่อนอกครับ จึงได้มีการตีแผ่เรื่องของรายละเอียดข่าวที่กำลังบ่งบอกว่าไทยยังไงก็ต้องเป็น Gripen อี เอฟ เหนือคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะรัฐบาลจะมีการมาเปลี่ยนรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรี กองทัพอากาศไทยก็ยังคงเลือก Gripen อี เอฟ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่ากองทัพอากาศเป็นผู้ใช้งาน และเป็นผู้คัดสรร แต่ว่ารัฐบาลเป็นผู้อนุมัติเม็ดเงิน ทีนี้ข่าวที่มาจากสื่อนอกนั้นเขาก็ต้องการจะบ่งบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับให้คะแนนความเชื่อมั่นกับโครงการ SAAB Gripen อี เอฟ ในระดับที่เรียกว่าสูงมาก ทำให้กองทัพอากาศจึงได้ทำการคัดเลือกเครื่องบินแบบนี้ครับ ก็จะกลายมาเป็นเครื่องบินขับไล่ของตนเองในอนาคต แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับไทยเนี่ยก็มีเครื่องบินแบบ Gripen ซี ดี ประจำการอยู่ล่วงหน้าแล้ว ส่วน Gripen อี เอฟ ก็จะมอบความก้าวหน้าในหลายๆด้านนะครับ มาเพิ่มเติม ซึ่งก็จะกลายเป็นเครื่องบินรบที่ดูแล้วมีความทันสมัยที่สุดนะครับ เท่าที่ประเทศไทยเนี่ยเคยมีมา กองทัพอากาศไทยได้มีการกล่าวว่ามีความต้องการอยากจะซื้อ Gripen อี เอฟ ก็เนื่องมาจากว่ามีการพิจารณาขีดความสามารถที่ตรงกับความต้องการของกองทัพ และยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศ แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก สิบ เดือนนะ เพราะว่ามันก็จะต้องมีรายละเอียดต่างๆอย่างมากมาย แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ โฆษกที่มาจากบริษัท SAAB เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็มีการกล่าวว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะกองทัพอากาศเนี่ยมีความปรารถนาอยากจะซื้อเครื่องบิน Gripen อี เอฟ คือมาถึงจุดจุดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงมากแล้ว แต่ จนถึงณขณะนี้ครับก็ยังไม่มีเรื่องของสัญญาและคำสั่งการจัดซื้อใดๆ แต่ว่าเรื่องนี้ครับ SAAB เนี่ยก็ยังรอคอยการดำเนินการที่มาจากกองทัพอากาศไทยและเจ้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องบินดังกล่าวก็จะต้องได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีของไทยด้วยครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้รับรายงานว่ากองทัพอากาศได้มีการตัดสินใจ อยากจะได้เครื่องบินแบบกริปเพน แต่ว่าในช่วงเวลานั้นครับน้ำหนักเนี่ยก็ยังคงมีไม่มากจนกระทั่งมาถึงเดือนนี้ครับน้ำหนักเนี่ยมันเริ่มที่จะพูดกันหนักมากและความประสงค์ ก็มีการยื่นเรื่องตรงนี้นะครับไปสู่รัฐบาลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักแน่นกันพอสมควร แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าไทยจะมีการซื้อกริปเพน อี เอฟ จำนวนเท่าไหร่กันแน่ แต่ว่ายอดที่เคยมีการระบุเอาไว้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ถึง สิบสี่ ลำ ตามแผนการของกองทัพอากาศไทยนั้นที่เคยมีการประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือว่า จะต้องมีการมาซื้อเครื่องบินลำใหม่ให้ได้ภายในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า และก็จะมีการถูกจัดส่ง ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หลายคนก็คงทราบนะครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ยก็ยังมี Lockheed Martin เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ก็ถือว่า ต่อสู้กันอย่างหนักมากนะครับแต่ว่ากองทัพอากาศเนี่ยก็ดูแล้วครับน่าจะเอียงไปที่กริปเพนซะมากกว่า เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในหลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องมีการพูดกันต่อนะครับเพราะว่าหลายคลิปที่ผ่านมาแล้วก็หลายสื่อที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงจะทราบกันดีว่า ไทยเนี่ยทำไมจึงต้องทำการเลือกกริปเพนเหนือ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เครื่องบินแบบกริปเพนเนี่ยนะครับไทยเนี่ยก็เคยมีการประจำการมาก่อนปัจจุบันนี้ครับก็เหลือเพียงแค่ สิบเอ็ด ลำก็จะเป็นกริปเพน ซี ที่นั่งเดี่ยว เจ็ด ลำกริปเพน ดี สอง ที่นั่ง สี่ ลำและเราต้องเสียไป หนึ่ง ลำเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นู่นนะครับเครื่องบินกริปเพนนะครับก็มีการสั่งซื้อกันมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แบบนี้ สิบ กว่าปีมาแล้วครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างเร็วมาก ตลอดการประจำการที่ผ่านมานะครับได้ทำการปรับปรุงเครื่องบินแบบกริปเพนในโครงการ เอ็ม เอส เจ็ดสิบ เพื่อให้เครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็มีความสามารถที่โดดเด่นในการเข้ามาต่อสู้ครับหรือแม้แต่การติดตั้งพวกอาวุธต่างๆหนึ่งในนั้นก็จะมีขีปนาวุธต่อต้านโดรนผิวน้ำรุ่น อาร์ บี เอส สิบห้า ที่มาจาก SAAB หรือแม้แต่ นำพวกมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่นเมทิเออร์ครับเป็นรุ่นที่ไกลมากแล้วก็มีความเหนือชั้นมากกว่าใครในอาเซียน เหนือชั้นมากกว่าสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์ก็มีเพียงแต่ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี เจ็ด แต่ถ้าหากว่าไทยได้รับเมทิเออร์มาสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คงจะต้องมาทำการถ่วงดุลอำนาจให้แก่ภูมิภาคนี้ครับ เป็นประเทศที่เคยจัดซื้อเครื่องบินรบค่ายอเมริกามาก่อนนะครับ เช่นอินโดนีเซีย มาเลเซียแบบนี้เป็นต้นนะครับ รวมถึงสิงคโปร์เนี่ยอาจจะมีการอัปเกรด missile เป็น เอ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี แปด ก็ได้นะครับในอนาคต ทีนี้ความต้องการหนึ่งนะครับทำไมว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยจึงได้ทำการเลือก Gripen ก็เพราะว่า เราได้มีการวางเรื่องของโครงข่าย ก็ส่วนหนึ่งนะ และส่วนหนึ่งก็คือการส่งข้อมูลในทางยุทธวิธีที่มีการพัฒนาเป็นภาษาของตนเอง ที่เรียกว่าลิงก์ทีเพราะฉะนั้น SAAB เนี่ยถือว่าให้ประโยชน์ตรงนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็ตอบโจทย์ต่อความต้องการสำหรับกองทัพอากาศไทย คือมันก็จะมาสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินแบบ SAAB สามสี่ศูนย์ ก็ได้ครับ เป็นเครื่องบินเรดาร์ Eric Eye ครับ เพราะว่าในอาเซียนของเราเนี่ย มีเครื่องบินประเภทนี้ครับไม่กี่ประเทศนะครับ ถือว่าน้อยมาก แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมีไทยเนี่ยประจำการด้วยเครื่องบินแบบ Eric Eye หากว่าการจัดซื้อนั้นสำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ ไทยก็จะต้องมีการประจำการด้วย Gripen อี เอฟ มาทดแทนเครื่องบินแบบ เอ เอฟ สิบหก รุ่นเก่าครับ ที่เคยมีการจัดซื้อมาจากอเมริกา การส่งมอบกันมานานหลายปีมากเลยครับ เอ เอฟ สิบหก บางลำก็ได้รับการบริจาคมาจากสิงคโปร์ก็มีนะ แต่ก็เป็นรุ่นเก่ารุ่น เอ บี การใช้งานของมันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนานแสนนานนะครับ จนถึงในปัจจุบันนี้ครับไทยเนี่ยก็ถือว่ามีการประจำการเครื่องบินรบค่ายสหรัฐและตะวันตกครับ ยังไม่มีเครื่องบินรบค่ายจีน หรือเครื่องบินรบค่ายรัสเซีย เครื่องบินขับไล่ที่โดดเด่นที่สุดณขณะนี้ก็จะมี เอฟ ห้า อี เอฟ Tigris ยา สามสิบเก้า ซี ดี และ เอฟ สิบหก ฝูง สี่ศูนย์สาม นะครับที่มันมีการปรับปรุงโครงการ มีได้อัปเดต ตรงนี้ถือว่ามีความทันสมัยมากที่สุดแล้ว